อันนี้ก็มะละกอก็กำลังจะเริ่มออกดอกเนาะค่ะเนาะอยู่หน้าบ้านกะซี่ต้นค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านมะละกอนะ หนึ่งต้นหนึ่งของเมืองเองนะคะอันนี้คืออะไรนะจ๊ะเนาะ มะละกอแปดต้นเนาะต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นค่ะหลังบ้านมะละกอแปดต้นนะจ๊ะเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือให้พี่น้องจ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกแคแต่ต้นแคจะรู้สึกว่าหลายเนาะค่ะเนาะ อ่าบ้านนู้นนี้ไม่ค่อยกินหรอกนะคะไม่ค่อยกิน อ่าของเมืองเองนะคะอันนี้คืออะไรนะจ๊ะเนาะ มะละกอแปดต้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ละมุดนะคะละมุดกับเป็นหมากแล้วพี่น้องคะเนี่ยค่ะ อ่าแล้วก็นี่คือต้นแคนะจ๊ะนี่ก็ต้นแคที่เก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีตั๊กแตนด้วยมีตั๊กแตนด้วยหนึ่งตัวนะ เดินเข้าสวนหลังบ้านนะพี่น้องคะ หลังบ้านนู่นนี่เลยนะอันนี้ต้นอ่า อันนี้คือต้นอ่ายังกับพี่น้องคะต้นอัน ต้นมะขามเทศค่ะต้นมะขามเทศปลูกตะไคร้ปลูกยาปลูกเมะค่ะหลังบ้านนู่นนี่กับประมาณนี้ค่ะหน้าบ้านก็ภูเขา หลังบ้านก็จะภูเขาสูงเลยนะคะเนาะ นู่นนี่กับบ่คอยพาพี่น้องอ่ะ นะคะพี่น้อง ตะลิงปิงอันนั้นก็มะละกอนี่กล้วยก็ปลูกนะคะพี่น้องคะกล้วยก็ปลูกนะคะนี่ค่ะ ยี่หนาบานนู้นนี่ก็เอาออกซื้อๆไม่มีคนกินนะคะเนาะนี่ก็ดอกแคนะคะพี่น้องค่ะอีกต้นหนึ่งก็ใหญ่นะคะ ค่ะพี่น้องมาเข้าสวนเนี่ยค่ะหลังบ้านท้ายหลังบ้านหรอกค่ะมาอยู่แต่ว่า อ่ามันก็มีหมอกบังนะคะก็จะมองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ พี่น้องคะอันแข้งโลก มีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาหมากแข้งนี่อ่าไปตากแห้งว่าสั่น เอาไปต้มน้ำดื่มว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูนี่ยังบ่ทันได้ อันนี้กับบักเมาค่ะพี่น้องมะเมาเนาะค่ะเนาะ กล้วยหนูนี่กับปลูกเนาะค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเดินชมหลังบ้านไปนะคะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ กล้วยหนูนี่นะจ๊ะเนาะ หลายค่ะปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะกับโคนนะคะปกติจะสูงนะคะนี่เพิ่นโคนแล้วเพิ่นก็เลยล่มเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มะละกอก็กำลังจะเริ่มออกดอกเนาะค่ะเนาะอยู่หน้าบ้านกะซี่ต้นค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านมะละกอนะ หนึ่งต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง บางเมาก็กำลังออกงามพี่น้องคะนี่ นี่ค่ะ ตะลิงปิงนะคะอันนี้คือตะลิงปิงกับบักนาวค่ะพี่น้องค่ะมะนาว นี่ค่ะดอกแคนะคะดอกแค นี่ค่ะ มีตั๊กแตนด้วยมีตั๊กแตนด้วยหนึ่งตัวนะ เดินเข้าสวนหลังบ้านนะพี่น้องคะ หลังบ้านนู้นนี่เลยนะอันนี้ต้นอ่า อันนี้คือต้นอ่ายังกับพี่น้องคะต้นอัน ต้นมะขามเทศค่ะต้นมะขามเทศปลูกตะไคร้ปลูกยานะปลูกมะเอิญก็มีคือเก่าเนาะจ้าอันนี้ก็ต้นหมากเมา หลายก็มูเดี๋ยวนู่นนี่จะถ่ายหลังคาบ้านนู่นนี่นี่ค่ะ อันคือหลังคาครัวนู่นนี่นะคะหลังคาครัวด้วยนี่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะนี่ค่ะ พี่น้องเพิ่งได้เห็นมามุมนี้เนาะเป็นต้นดอกแค่นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หลังบ้านเป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันมะละกอกับกำลังออกดอกค่ะ พี่น้องค่ะเป็นต้นดอกแค่นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หลังบ้านเป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันมะละกอกับกำลังออกดอกค่ะ พี่น้องค่ะ มีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาหมากแข้งนี่อ่า ไปตากแห้งมาสั่น เอาไปต้มน้ำดื่มมาสั่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูนี่ยังบ่ทันได้ของเมืองเองนะคะ อันนี้คืออะไรนะจ๊ะเนาะ มะละกอแปดต้นเนาะ อันมาแข้งแม่พี่น้องจ้าอัน นี่ค่ะ มาแข้งอันนู่นนี่อัน ดกดกว่ามีคนกินพี่น้องค่ะมาแข้งอัน อันมาแข้งแม่พี่น้องจ้าอัน นี่ค่ะ มาแข้งอันนู่นนี่อัน ดกดกว่ามีคนกินพี่น้องค่ะมาแข้งอันอื่นก็มีคือเก่าเนาะจ้าอันนี้ก็ต้นหมากเมา ไรก็มูจ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกแคแต่ต้นแคจะรู้สึกว่าหลายเนาะค่ะเนาะ อ่าบ้านนู้นนี้ไม่ค่อยกินหรอกนะคะไม่ค่อยกิน อ่านู้นนี้เป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็อ้อย อ้อยดำคือกันเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็อ้อยดำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้นมะละกอนะจ๊ะเนาะ อ้อยนะคะมะละกอ ก็มีบักเขือคือ มีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาหมากแข้งนี่อ่า ไปตากแห้งมาสั่น เอาไปต้มน้ำดื่มมาสั่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูนี่ยังบ่ทันได้กับบักนาวค่ะ พี่น้องค่ะมะนาว นี่ค่ะ ดอกแคนะคะ ดอกแค อัน ปกติอ่าแต่บ่ค่อยได้มาถ่ายหลังบ้านให้เพื่อนๆเมืองเนาะค่ะเนาะ อาจะถ่ายแตหน้าบ้านเนาะค่ะ วันนี้เมืองพี่น้องเมืองเด้ออ่ะอันนี้ต้นอ่า อันนี้คือต้นอ่ายังกับพี่น้องค่ะ ต้นอัน ต้นมะขามเทศค่ะ ต้นมะขามเทศปลูกตะไคร้ปลูกยานะปลูกเมด มีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาหมากแข้งนี่อ่า ไปตากแห้งมาสั่น เอาไปต้มน้ำดื่มมาสั่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูนี่ยังบ่ทันได้ของเมืองเองเนาะค่ะ อันนี้คืออะไรเนาะจ๊ะเนาะ มะละกอแปดต้นเนาะของเมืองเองเนาะค่ะ อันนี้คืออะไรเนาะจ๊ะเนาะ มะละกอแปดต้นเนาะขอมาชมคลิปให้หนูนี่นะคะ ดูจบก็ขอบคุณมาก ดูบ่จบก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะเพราะว่าคลิปยาวยาวคักเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อัน ปกติอาจจะบ่ค่อยได้มาถ่ายหลังบ้านให้เพื่อนๆเมืองเนาะค่ะเนาะ อาจจะถ่ายแตหน้าบ้านเนาะค่ะ วันนี้เมืองพี่น้องเมืองเด้อนี่ก็งามแล้วเด้อค่ะนี่ กล้วยนี่กล้วยอยู่ข้างหลังค่ะปลูกเยอะอยู่ค่ะ ปลูกเยอะอยู่ ปลูกทุกอย่างนะคะ ค่อยๆทำเนาะ อันนี้กันนะคะพี่น้อง ตะลิงปิง อันนั้นก็มะละกอนี่กล้วยก็ปลูกนะคะ พี่น้องค่ะ กล้วยก็ปลูกนะคะนี่ค่ะ ของพาพี่น้องมาเดินชมหลังบ้านไปนะคะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ กล้วยโน่นนี่นะจ๊ะเนาะ หลายค่ะปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะมาถ่ายหลังบ้านหรอกค่ะ มาอยู่แต่ว่า อ่ามันก็มีหมอกบังนะคะ ก็จะมองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ พี่น้องคะอันแข้งโลก พี่น้องคะมื่อนี้นูนี่เดินเข้าสวนหลังบ้านเด้อค่ะ อ่าเดินหลังบ้านนะคะ อันนี้หลังบ้านนูนี่นะคะ อันนี้บ้านนูนี่นะคะ ของพาพี่น้องมาเดินชมหลังบ้านไปนะคะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ กล้วยโน่นนี่นะจ๊ะเนาะ หลายค่ะปลูกไว้หลายเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ มีผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาหมากแข้งนี่อ่า ไปตากแห้งว่าสั่น เอาไปต้มน้ำดื่มว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูนี่ยังบ่ทันได้คนนะคะแข้งโลน หลังบ้านก็ภูเขานะคะ นี่คือหลังบ้าน กับบักนาวค่ะ พี่น้องค่ะมะนาว นี่ค่ะ ดอกแคนะคะ ดอกแคหนูนี่เป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็อ้อย อ้อยดำคือกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็อ้อยดำเนาะค่ะ อันนี้ก็มะละกอก็กำลังจะเริ่มออกดอกเนาะค่ะเนาะอยู่หน้าบ้านกะซี่ต้นค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านมะละกอนะ หนึ่งต้นหนึ่ง อันนี้ก็มะละกอก็กำลังจะเริ่มออกดอกเนาะค่ะเนาะอยู่หน้าบ้านกะซี่ต้นค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านมะละกอนะ หนึ่งต้นหนึ่งเป็นต้นดอกแค่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หลังบ้านเป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันมะละกอก็กำลังออกดอกค่ะพี่น้องค่ะ อ่าตัดจะเขือบมิตาโลนเนาะคะก็ปล่อยให้เพิ่นโลนถิ่มเนาะ เป็นต้นดอกแค่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หลังบ้านเป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันมะละกอก็กำลังออกดอกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง บางเมาก็กำลังออกงามพี่น้องค่ะนี่ นี่ค่ะ ตะลิงปิงนะคะ อันนี้คือตะลิงปิงอัน ปกติอาจจะบ่ค่อยได้มาถ่ายหลังบ้านให้เพื่อนๆเมืองเนาะค่ะเนาะ อาจจะถ่ายแตหน้าบ้านเนาะค่ะ วันนี้เมืองพี่น้องเมืองเด้อเดี๋ยวนู้นนี่จะถ่ายหลังคาบ้านนู้นนี่นี่ค่ะ อันคือหลังคาครัวนู้นนี่นะคะหลังคาครัวด้วยนี่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะนี่ค่ะ พี่น้องเพิ่งได้เห็นมามุมนี้เนาะ มีแต่ปล่อยบักแข้งโล้นถึงพี่น้องจ้าพะนะ อ่าหน่วยดิบก็งามเด้พี่น้องหน่วยดิบนะกินเป็นอยู่ค่ะหน่วยดิบแต่ว่าหน่วยสุกบ่เคยกินเนาะจ้าเนาะต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นค่ะหลังบ้านมะละกอแปดต้นนะจ๊ะเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือให้พี่น้องนั่นแหละค่ะค่อยๆทำ อันฝนตกดีหลายพี่น้อง ปะคุ้งกะโคน เมืองอ้อยอ้อยดำนู่นนี่อ้อยดำเลยนะคะนี่ อ้อยดำนู่นนี่เป็นภูเขานะคะ พี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็อ้อย อ้อยดำคือกันเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็อ้อยดำเนาะค่ะ อันมาแข้งแม่พี่น้องจ้าอัน นี่ค่ะ มาแข้งอันนู่นนี่อัน ดกดกบ่มีคนกินพี่น้องค่ะมาแข้งอัน อันมาแข้งแม่พี่น้องจ้าอัน นี่ค่ะ มาแข้งอันนู่นนี่อัน ดกดกบ่มีคนกินพี่น้องค่ะมาแข้งอัน อันนี้กับบักเมาค่ะพี่น้องมะเมาเนาะค่ะเนาะ กล้วยนู่นนี่กับปลูกเนาะค่ะพี่น้องนะคะแข่งโลน หลังบ้านก็ภูเขานะคะ นี่คือหลังบ้าน มาถ่ายหลังบ้านหรอกค่ะ มาอยู่แต่ว่า อ่ามันก็มีหมอกบังนะคะ ก็จะมองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ พี่น้องคะอันแข้งโลกค่ะพี่น้อง บางเมาก็กำลังออกงามพี่น้องคะนี่ นี่ค่ะ ตะลิงปิงนะคะ อันนี้คือตะลิงปิงต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นค่ะหลังบ้านมะละ